สวัสดีครับทุกท่านเจอกับหมวดอีกแล้วนะครับ หรือในช่อง YouTube นะครับหมวด KDM วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูแนวการแต่งรถในส่วนของตัวเจ้า Triton GLS คันนี้เลยคันที่ผมนั่งอยู่เนี่ย ราคาอยู่ที่ 819 นะครับเป็นรุ่น GLS นะครับวันนี้ผมจะมาบอกส่วนลด ของแถมแล้วก็ของแต่งรถด้วยนะครับผม ก่อนอื่น ที่เราจะไปดูคลิปกันนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการตัดต่อคลิปของผมต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยไม่ต้องรอช้าครับตอนนี้ผมก็ได้มายืนอยู่หน้ารถเจ้า Triton GLS คันที่ผมพูดถึงแล้วนะครับ เนี่ยคันนี้เนี่ยเป็นตัว GLS นะครับราคาอยู่ที่ 819 ใช่ไหมครับผมเนี่ยให้ส่วนลดลูกค้า 60,000 บาทนะฮะไม่พอนะผมยังแต่งเต็มเนี่ยด้านหลังผมเนี่ยผมแต่งให้เรียบร้อยแล้วนะครับที่ผมมารีวิวเนี่ยผมจะพาไปดูว่าส่วนลด 60,000 เนี่ยผมแต่งอะไรให้ลูกค้าไปบ้างนะครับผม ตัวเนี้ย ผมให้ลูกค้าดาวน์ 10% นะครับผมส่วนลดอีก 60,000 แต่งเต็มนะครับส่งไป 14 งวดก็จะอยู่ประมาณงวดละประมาณ 11,300 ประมาณนี้ครับไม่เกินนี้แน่นอนนะครับผมสบายกระเป๋าแล้วก็ สบายค่างวดด้วยส่งกันยาวๆนะครับส่งกันจนถึงลูกถึงหลานกันเลยทีเดียวนะครับผมเพราะว่าในส่วนของตัวเจ้า Triton GLS เนี่ย แก่งลุยทุกอุปสรรคทนทานแน่นอนนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูกันว่าผมแต่งอะไรไปบ้างนะครับเริ่มจากด้านหน้าเลย ด้านหน้า คงคอนเซปต์เดิมแบบเดิมๆนะครับไม่ได้ wrap สีไม่ได้อะไรนะครับแต่ผมจับสติกเกอร์ครับคำว่า Triton Sport สีดำเนี่ยมาติดที่บนฝากระโปรงให้เพิ่มแนวสปอร์ตมากขึ้นแล้วก็สังเกตด้านล่างนะครับผมด้านล่างผมใส่ตัวสเกิร์ตหน้าครับทรง RBS พร้อมหูหลอกสีแดงให้กับลูกค้าเพิ่ม ความหล่อความ smart ให้กับตัวเจ้า Triton GLS คันนี้นะครับด้านหน้าเป็นยังไงบ้างครับหล่อกับผมเยอะนะครับผมโอเคครับมาดูด้านข้าง ด้านข้างฮะ ด้านข้างผมก็จับตัว ซุ้มล้อแบบมีหมุดขนาด 6 นิ้วนะเพิ่มความสปอร์ตเพิ่มเขาเรียกว่า เพิ่มความเป็นออฟโรดมากขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับราคาขายอยู่หน้าร้านก็ แพงพอสมควรครับแต่มาคุยกับผมเนี่ยราคาไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าผมแต่งให้ฟรีส่วนลด จากที่ผมบอกเมื่อข้างต้นคลิปนะครับแล้วก็ของแต่งเท่านี้ด้วย โอเคประมาณนี้ด้านข้างประมาณนี้นะครับผมลืมบอกไปในส่วนของตัว GLS จะเป็นล้อแม็ก ขอบ 17 นิ้วแต่ถ้าเป็นออโต้ ตัว GLS จะเป็นขอบ 18 ตัวนี้จะเป็นขอบ 17 นิ้วนะครับหรือว่าลูกค้าจะเอาเป็นส่วนลดพิเศษแล้วก็แต่งเต็มคันก็ได้นะครับ ถ้าอยากรู้ว่าแต่งเต็มคันเป็นแบบไหนไปดูคลิปที่ผมลงไว้นะครับลงเข้าไปใน YouTube ผมแล้วก็ กดเลือกวิดีโอผมลงไว้นะครับผมแต่งแบบเต็มคันนะครับโอเค ด้านข้างรถก็จะเป็นออกแบบแนว clean ไม่มีอะไรมากครับกันศาสตร์มือจับโครเมียมนะฮะ มาด้านหลังผมก็แถมพิเศษในส่วนของตัว roll bar นะครับ roll bar ตัวนี้เป็น roll bar สปอร์ตนะครับผมเป็นของทางซัพพลายเออร์นะครับไม่ใช่ของทางมิซูนะครับมิซูก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเพราะว่าถ้าผมใส่ตัวนี้ให้ลูกค้าเนี่ยมันจะดูแบบสปอร์ตมากขึ้นนะครับเพราะว่ามันจะมีในส่วนของตัวลวดลายตัดแดง ให้มันเข้ากับตัวสติกเกอร์ด้านหลัง ประมาณนี้นะครับผมโอเค มาดูด้านท้ายนิดนึง มาดูด้านท้ายของความคมของด้านท้ายนิดนึงนะครับด้านท้ายเกตไฟท้ายผมจับตัวข้อไฟท้ายนะฮะ ให้กับลูกค้าเนี่ยครับเป็นสีดำด้านเพิ่มความสวยงามนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าเพิ่มความคมชัด มิติ ของไฟท้ายมากขึ้น ด้านท้ายก็จะสวยๆประมาณนี้นะครับผมโอเค ในส่วนของรถนะครับตัว GLS ผมว่าสวยนะครับเป็นราคาเริ่มต้นที่ราคาไม่แพงนะครับ 819,000 บาทนะครับสีขาวเพิ่ม 10,000 นะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับแนวทางการแต่ง เป็นยังไงบ้างครับกับเจ้า Triton GLS คันนี้นะครับผมกับส่วนลดของแถมที่ผมให้ไปนะครับถ้าลูกค้าถูกใจหรือว่าผู้ชมเนี่ยถูกใจเราก็สามารถมาคอมเมนต์หรือใครที่ชอบจริงๆเนี่ยก็คอมเมนต์เข้ามาสอบถามราคานะครับส่วนลดของแถมได้นะครับเดี๋ยวผมจะปักหมุดใน ID Line ลงไปในช่อง YouTube ช่องนี้ด้วยนะครับยังไงนะครับ อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการตัดต่อคลิป ต่อๆไปนะครับวันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.